Triple kill. Shut down. Double kill. Ultimate.
Skill ultimate
Onslaught. You have defeated an enemy.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ValrestTH กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับ Fennik carry ปรับใหม่มาด้วย มันมีคนหมุนใส่ Fennik ไง เอาไปก่อนเบาๆ จุกๆ เราไม่กลัวคาเฟนี่ต้นเกมนะ คาเฟ่ค่อนข้างที่จะเบาในช่วงต้นเกม ต้นเกมยังไม่ค่อยแรงมาก แต่เราแรงกว่าแล้วเราพุ่งหนีได้ไง เอาไปก่อน3นัด แล้วก็ระเบิดวูบครึ่งหลอดไปก่อน เรามีเจ้ากบโบเคนก่อนเถอะ เราเห็นแรดกำลังเอาแดงฝ่ายตรงข้าม คาเฟนี่นี่ยืนมอง ไม่สามารถเข้ามาทำอะไรได้ แล้ว first blood มันของเซเนเทียเหมือนจะมีคนมานะครับ มีดาซี่กับคิวเลนมา แต่อาดูอินก็มาเช่นกัน แล้วมีคลิปหนึ่งตัวเป็นตัวประกันอยู่ที่เลนกลาง เลนกลางอะไรไม่ใช่ ตีคิวเลนไปก่อน แล้วคลิปตัวนี้จะเป็นของใครกันนะ แน่นอนเป็นของ Fennik เลเวล4แล้วด้วย แล้วมันหลอดโดนขนาดนี้ มันหลอดต้องตายเลยไหม มันหลอดไม่ตายครับ แล้วจับ3แต่ว่า Fennik ยังหลบได้อยู่ และไถเข้าไปนู่นเลย ไปไกลเกิน จะตีได้ไง แต่อาดูอินกำลังจะล่วง แล้วก็ล่วงไปแล้ว คาเฟนี่เก็บ2ตัว แล้วมันหลอดช็อกมา แต่ Fennik ยังหนีได้อยู่ จากนี้ หนีแล้วเกิดการ triple kill แต่ว่า Fennik ก็ shutdown กลับมาได้ แล้วคิวเลนมาทำอะไรตรงนี้ คิวเลนก็ตายไป เซเนเทียมาก็ต้องหลบก่อน หาที่ปลอดภัยในการโจมตี แล้วเซเนเทียยังอยู่ไง เซเนเทียก็ลงมานอนในคิวเลน ไม่ใช่คิวเลนออเลน แล้วฟิกเกอร์เข้าไปเอามาหลอดขนาดนี้ มาหลอดฟิกเกอร์เป็นที่ตายซะด้วย 4-4 ในจังหวะนี้ Fennik เก็บไป3ตัว ยิงฟรี ulti เคคีฟแล้วกลับบ้าน Fennik กำลังดักอยู่ในจังหวะนี้ มีอาดูอินเดินเข้ามา แต่ Fennik ดักอยู่นะเพื่อน ไม่เป็นไร ในป้อมก็ไม่กลัวหรอก รูมหายแรง นี่ก็ดันป้อมชิวๆแล้วมีคิวเลนมาไง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
คิวเลน มาอาดูอินกำลังช่วยฟินิกอยู่แต่ว่าฟินิกก็ดันป้อมแล้วก็ได้ป้อมด้วย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แต่ดูเหมือน จะมากันเต็มเลยนะครับดาซี่กับมาลัดกำลังจะลุมฟินิกแล้วฟินิกก็ตายลงไปแล้วมาลัดตายไปด้วย
You have defeated an enemy.
กด skill 2เร็วเกินไปถ้าเก็บ skill 2ไว้หลบ skill น่าจะดีกว่านี้
Has been defeated.
Dark ของเราถูกโจมตี
คาเฟนี่กำลังหลอยป้อมเองแล้ว flicker เข้าไปเอาคาเฟนี่ flicker หนีไปแล้วก็ยิงไปซี stack เกือบตายโอ้โหโคตรแรง แล้วไม่ตายทีอ่ะไม่ตายไม่เป็นไรตีคีบก็ได้ แล้วตีตัวอะไรไม่รู้ไม่ตายด้วยนะ แดนป้อมต่อ ก็แตกไปนะครับจังหวะนี้ ระเบิดทีแตกเรียบร้อยฟินิกซ์แดนป้อมเร็วมาก เลยว่าฟินิกซ์เป็นตัวที่ตีธรรมดาเบา เราก็เลยจะเอาคีสักเล็กน้อยแล้วเกิดการบวกที่ตรงนู้นเอาไม่สนใจคีดีกว่าเอาป้อม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โยนใส่ป้อมโยนไม่ติดด้วย โยนใส่ป้อม skill หนึ่งจะทำให้เราตีไกลขึ้นด้วยนะครับเวลาที่เราโยนใส่ใครก็ตาม แถมตีเร็วขึ้นด้วย การ buff มาที่ดีแล้วมีคนลงมานอนไปก่อนเลยคนแรกชื่อว่าดาซี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พอแล้วเลิกบวกก่อนนี่เอาระเบิดไปสักน้อย แล้วมีคิวเลนโผล่ที่เลนกลาง เห็นนะคิวเลน
กำลังไป
แล้วคิวเลนโดนแลสใส่ไงกับฟินิกซ์ก็เก็บคิวเลนไป มีการบวกกันที่ฟ้าฟ้าบวกหรือเปล่าไม่รู้ ฟินิกซ์คุมบอกว่าป่านี้เป็นของฟินิกซ์เท่านั้น ใช่ไปหมดเลย ไปได้อย่างคิ 1,400 ตีป้อมสัก2นัดนะครับแล้วก็ไปแล้วบ๊ายบาย มากันเต็มไปหมด เดี๋ยวจากนี้คาเฟนี่ยังไม่รู้ตัว flicker หนีเลยทีเดียว นี่ก็ต้องไปเคลียร์โอเคคีย์บอร์ดก็ได้เตรียมเอาของกัน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อยู่กลางกันเต็มเลยนะเนี่ยเราด้วย แล้วมันหลอดช็อกมาหลบไปหนึ่งทีและยังโดนปัดอยู่ แล้ว flicker เข้าไปเอาเจอ flicker สวนแล้วตายลงไป แล้ว flicker เข้าไปงัดแต่ว่าอาดูอินได้คิว
Been defeated.
มาเอาของได้ของแล้ว แล้วมันหลัดกระโดดเข้ามาอย่างนี้พี่หนึ่งก็กระโดดเข้าไปด้วย แต่ว่าลืมไปแล้วว่า skill 2 cooldown โคตรนานเลยช่วยด้วย ลาก่อน
Been defeated.
ลงไปนอน แต่อาดูอินเข้าซินเทียหวังว่าจะได้เก็บ kill แต่ว่าแลกเลือดคืนเรียบร้อย ไหลเป็นน้ำด้วยทารอน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีแล้ว
แต่ได้ป้อมบนอยู่ไม่เป็นไร เก็บดาร์ซี่มาในตัวหนึ่ง แต่ว่าก็โดนคาเฟนี่เก็บกลับไป ในจังหวะนี้ซินเทียมาข้างหลังนะครับ แล้วก็มีการบวกเล็กน้อย แล้วก็ระเบิด 3,000 หายไปเลย ชิ้นต่อไปออกดับคีบอกคนนั้นแหละ แล้วมันหลอดกระโดดเข้ามาไง มันหลอดยังไงมันหลอด เกือบเก็บวันเดอร์ได้ แต่ว่าวันเดอร์ยังรอดอยู่ มันก็ต้องไปด้านล่างหรือเปล่า แต่น่าจะไปไกลกันเยอะ เอาฟ้าดีกว่าเนาะ หายจริง คาเฟนี่ไม่กล้าบวกกับเรานะ สู้ไม่ได้
ศัตรูเลย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คาเฟนี่สู้ฟินิกไม่ได้ฟินิกเกิดอีก นี่มันหลอดแล้วอาดูอินเข้าไปยิงจะแค่ตัดเลือดเฉยๆ แล้ว skill 2ไม่ทันโดนไปเจ็บมาก
An ally has been defeated.
แล้วมันหลอด flicker ไง ก็เราก็ flicker ออกนะครับ เคลียร์กลางต่อหาด้วยเลือดต่อไปออกจากคีนะครับ ผมเลยว่าตีธรรมดา ติดคีสักหน่อยก็ดีนะ มันก็ได้แรงๆ skill 1มันก็แรงอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก แล้วมันหลอดมาไงหลบได้ อย่างนี้มันหลอดกระโดดเข้ามาจริง แต่ว่าปาดเข้ามาหนึ่งทียังติดเคี้ยวอยู่
เลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วก็ตายลงไปครับมันหลอดติดเขียว เก็บเลือดไว้ครับ ตีธรรมดาเบาจริงนะถ้าไม่กด skill 1
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เคลียร์คีก่อนเนี่ย Dark Slayer เกิดแล้วเราก็ต้องรวมตัวไปเอา Dark Slayer ของนู้นตาย2ยังไม่เกิดด้วย แต่ใกล้เกิดแล้ว เหลืออีกชิ้นหนึ่งที่เราต้องออก แน่นอนว่าเราไม่ออกเป็น Morning Star หรอก เพราะว่าฝั่งนู้นไม่มีแทงนะ มาหลัดก็บางเฉียบ ออกไปเคียวด้วยคุ้มกว่าเยอะ เคียวกับก็เกิด เตรียมสลับกันไว้ แต่ซินิเทียห้าวเหรอ ถึงก็หนีเลยทีเดียว ถ้าเขาวัดเยอะเขาอาจจะตายได้ เขาก็ตีเราแรงเหมือนกันนะเนี่ย รวมตัวก็ได้แล้วเพื่อน หมีของกำลังมาที่เลนล่าง อันนี้ Fennik นี่มารอนานแล้ว
I've got a need for speed.
ป้อมนี่น่าสนใจจริงๆมีการบวกกันที่เลนกลางซินิเทียลงมานอนก่อนคนแรก บวกกันไปไม่รู้ไม่สนใจเราด่านป้อม แต่ซี่ถ้านายเข้ามานายตายนะ ขู่ไว้ก่อนมันคือการขู่ พอป้อมเหลือ1,000อ่ะ ก็โยนใส่ไปเลย นี่แล้วก็ระเบิดไม่พังด้วย แล้วก็พังลงไป ก็มาป้อมกลางต่อสิครับ บอกเลยว่า Fennik นี่ออกไอเทมได้หลายแบบเลยนะ แล้วมีการจับเพื่อนเราอ่ะแต่ว่าจับไม่ได้ไง มาดาซี่อ่ะมีปัญหากับ Fennik หรือเปล่า ตายปุ้มหาย ไหนใครมีปัญหากับ Fennik บ้างไหมครับ พอเลนก็เก็บคิวเลยไม่ได้แล้วจังหวะนี้ flicker ออกมาแล้วก็ระเบิดหาย เจ็บทั้งคู่นะครับแล้วก็ตายลงไป มันหลอดเกิดมาและช็อกมาขนาดนี้ Fennik มีเคียวแต่ Fennik หนีนะครับ เป็นชัยชนะของเรา วิธี65 ดาวแล้ว ขึ้นมาแบบเร็วๆแล้ว MVP มาของ Fennik ไง เหรียญทองซะด้วย Fennik นี่เก็บไป10ตาย3 Fennik นี่ออกไอเทมได้หลายแบบมากเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะมีโบเคนกับดับแดง ที่เหลือก็แล้วแต่สถานการณ์ ทุกคน อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา